วันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านป่าเสร้า นำโดยนายปรีชา พูนทาจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเสร้า ดอกเตอร์ปณิธิทองคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียน ได้ร่วมขบวนแห่ฉลองสัญญาบัตรพัดยศ พิธีถวายมุทิตาสักการะ ฉลองสมณศักดิ์ สัญญาบัตรพัดยศเปรียญธรรมเจ็ดประโยค ของพระมหาสุรชัยอธิจิตโต ณ วัดชัยสถาน ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ด ซึ่งหมายถึง พระภิกษุที่ได้ศึกษาพระธรรมจนจบหลักสูตร และได้รับปริญญาเปรียญธรรมระดับเจ็ดประโยค นับเป็นความสำเร็จทางการศึกษาในสาขาพระธรรมที่มีความรู้ลึกซึ้ง และยังมีความเชี่ยวชาญสูงในสาขาของการศึกษาพระธรรม ในการจัดงานฉลองสมโภชในครั้งนี้ ทางโรงเรียนบ้านป่าเสร้า ได้ทำการแสดงมุทิตา แสดงความเคารพ และยกย่องพระภิกษุผู้สำเร็จการศึกษา รวมถึงการร่วมทำบุญกับชุมชนและแขกผู้มีเกียรติ เพื่อเป็นการยกย่องและสนับสนุนการศึกษาพระธรรม และการปฏิบัติธรรมในสังคมสืบไป